กลัวจะโดนกักบริเวณ ดูดูไปแล้วนี่จอจอสุรินทร์นี่ก็น่าจะโดนกักเป็นรูปแรก พอมาแล้วนี่ใกล้กัน นะ ตรงดีซีแถวแถวดีทรอยต์แถวนี้เยอะเลย นะพูดถึงอาจารย์สุรตานกับสุรตวนนี่ ท่านจะหุ่นคล้ายๆนี่คล้ายๆของพระอาจารย์ ท่านจะมีอะไรที่ ดูแล้วไม่ค่อยเครียด ก็นั่งกับท่าน แอร์โฮสเตสเขาก็เดินผ่านอยู่เรื่อยนะ นะ กาแฟร้อนไหมคะ อ่าแอร์โฮสเตสเขาก็เดินถือแอร์แอร์แอร์ ชาร้อนไหมคะ มารอบที่สามเดินผ่านตัวนี่ย่อม ถือเองไม่รู้หรือไง อ่า รอบที่สามเอาเลยส่วน วันนี้คงไม่มานะวันนี้นะ กาแฟร้อนไหมคะไอ้เราก็ นั่งอยู่ข้างๆเออ เดินรอบที่สามส่วนเอาเลย ย่อมถือเองไม่รู้ได้ไงว่าร้อนหรือเย็น จุดประสงค์เป้าหมายก็ถามว่าจะเอาไหมกาแฟร้อนเนี่ย ชาร้อนนี่จะเอาไหมเรา เนี่ยหลวงพ่อสุรินทร์เอาแล้วเช็ดน้ำตาอย่าให้